สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะท่านผู้ชม สวัสดีทุกท่านผู้ติดตามนะคะ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยจะมาพูดถึงเรื่องของกระดาษชำระนะคะ หรือว่าไอ้เจ้ากระดาษเช็ดตูดเนี่ยนะคะ เรื่องของเรื่องเนี่ยคือช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่หลายคนด้วยกันนะคะ คนไทยไม่มีหรอกโดยเฉพาะฝรั่งเนี่ยนะคะ เป็นอาการจิตตกค่ะ แพนิคนะคะ คืออีเจ้ากระดาษเช็ดตูดเนี่ยนะ ซึ่งขาดตลาดค่ะนะคะ จากที่จำได้พาทุกท่านนะคะ ไปสำรวจซูเปอร์มาร์เก็ตตามที่ต่างๆกันมาแล้วนะคะ ในลอนดอนนะหลายๆที่หลายๆโซนด้วยกันนะคะ ก็จะสังเกตว่า ไอบริเวณส่วนที่เป็นสต็อกนะคะของกระดาษเช็ดก้นเนี่ยนะ มันเกลี้ยงค่ะนะคะ ขาดตลาดวันนี้เนี่ยเดี๋ยวฉันจะมาอธิบายให้ฟังเนี่ยเรามานั่งวิเคราะห์กันเนี่ยว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยนะในภาวะวิกฤตของโลกนะคะกับไอ้เจ้าโควิด -19 โควิด -19 เนี่ยที่หลายคนกลัวกัน คนไทยเนี่ยนะคะในต่างประเทศเนี่ยโดยเฉพาะเมียฝรั่งเนี่ยก็จะชอบตุนข้าวสารอาหารแห้งนะคะปลากระป๋องมาม่านะ อันนี้เราเข้าใจค่ะ แต่นะคะฝรั่งเนี่ย ลองคิดดูว่าอีเจ้ากระดาษเนี่ยมันกินได้ไหมเนี่ย แอะนึกไหมคะสงสัยไหมคะว่าทำไมฝรั่งเนี่ยมันถึงได้บ้าตุนกระดาษทิชชู่กัน เดี๋ยววันนี้นะคะ คลิปนี้จากที่ฉันได้ทำ research นะคะ เดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังว่าทำไมไอ้ฝรั่งเนี่ยมันถึงบ้าการที่จะไปตุนกระดาษทิชชู่กันทั้งๆที่กระดาษทิชชู่เนี่ยมันไม่ใช่พื้นฐานปัจจัย 4 ในการดำรงชีพนะคะ มันไม่ใช่อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรค นะคะ แล้วก็ที่อยู่อาศัยมันไม่ใช่เลยอะแล้วทำไมฝรั่งมันถึงบ้ากับกระดาษที่เช็ดตูดกัน จากผลสำรวจนะคะแล้วก็การวิจัยของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งนะคะในลอนดอน มีผลออกมาว่าเนี่ยสาเหตุหนึ่งนะคะที่ทำให้ ชาวต่างชาติเนี่ยนะอีพวกฝรั่งเนี่ยนะที่บ้าตุนกระดาษทิชชู่กันเป็นเพราะว่าจิตวิทยาค่ะ ความกลัวนะคะหรือว่า fear ค่ะนะคะ จากคลิปนะ ล่าสุดนะคะ เมื่อไม่กี่อาทิตย์ก่อนเนี่ยนะที่มีคนลงคลิปนะคะ มีคนตบตีกันเพื่อแย่งกระดาษทิชชู่เนี่ยนะคะ แล้วก็มีการแชร์ออนไลน์กันในโซเชียลมีเดียนะเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นที่ประเทศออสเตรเลียค่ะ คนเกิดความหวาดกลัวค่ะนะคะ เป็นธรรมดาของสัญชาตญาณความเป็นมนุษย์นะคะ ในช่วงไหนๆก็แล้วแต่ถ้าเกิดว่าโลกเราเนี่ยมันเกิดวิกฤตการณ์ขึ้นมานะคะ คนแม่งก็กลัว สมมติว่ากลัวว่าเฮ้ยโลกเราเนี่ยจะ run out of กระดาษทิชชู่นะคะ run out of toilet roll แล้วจะเอาอะไรเช็ดตูดจะเอาอะไรเช็ดให้มันสะอาด ทั้งที่อีกระดาษทิชชู่เนี่ยมันไม่ได้ เกี่ยวอะไรกับอีโควิด-19 เลย มันไม่สามารถป้องกันโรคโควิด-19 ได้นะคะ โอ้เนาะไวรัสเนี่ยกระดาษทิชชู่เอาไปทำอะไร เอาไปทำบ้านเหรอ เอาไปสร้างบ้านเพื่อให้ตัวเองได้อยู่อาศัยแล้วก็ป้องกันเหรอนะ หรือว่าเขาอาจจะคิดว่าเขากลัวว่าเฮ้ย จะขี้ตลอด 24 ชั่วโมง มันก็เป็นไปไม่ได้ค่ะนะคะ มันจึงเป็นอาการแพนิค ซึ่งคนเนี่ยเวลาเห็นใครก็แล้วแต่เนี่ยนะ เกิดอาการแบบว่าเฮ้ยฉันจะต้องซื้อฉันจะต้องซื้อมันเกิดความแพนิคแล้วก็เกิดความกลัวนะคะดังนั้นในความกลัวเนี่ยมันจึงทำให้นะคะหลายหลายคนอุปทานหมู่นะคะเพราะว่าอะไรรู้ไหมคนไทยเราอะเราไม่กลัวหรอกกระดาษทิชชู่กระดาษเช็ดตูดเนี่ยเพราะว่าคนไทยเราล้างน้ำค่ะนะคะก่อนที่จะมาเช็ดตูดเนี่ยฉันเชื่อว่าคนไทยร้อยทั้งร้อยเนี่ยก็เคยล้างตูดด้วยน้ำมาก่อนนะคะแล้วก็สบู่มันก็คือสะอาดใช่ป่ะเผลอๆสะอาดยิ่งกว่าใช้กระดาษเช็ดตูดอีกนะคะ อีกหนึ่งในเหตุผลนะคะนั่นก็คือนะการที่มนุษย์เราเนี่ยซื้ออะไรซื้อของอะไรมาตุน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 ไว้เนี่ยนะ มัน ทำให้เกิดความรู้สึกปลอดภัยค่ะรู้สึก secure นะคะในภาวะที่โลกเรานี้แม่งไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นตายหาตายโหงไม่รู้จะตายวันตายพรุ่งเมื่อไหร่แล้วไอ้ไวรัสเนี่ยไม่รู้ว่าจะติดกันเมื่อไหร่เนี่ยการที่เขาได้มีของถึงแม้ว่าจะไม่ได้ป้องกันไวรัสก็เถอะนะคะจะใช้แค่เช็ดตูดก็เถอะก็ขอให้คุณรู้สึกแค่ปลอดภัยเพราะว่ามีกระดาษเช็ดตูดนะคะก็เหมือนกับการที่แบบว่า <coughs> บางคนที่แบบว่าเฮ้ยมีอะไรของที่มันเหมือนว่าเป็น เครื่องรางของขลังไอ้ lucky นะคะ object อะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันทำให้รู้สึกปลอดภัยนะคะดังนั้นเนี่ยการที่ฝรั่งเนี่ยซื้อกระดาษทิชชู่ตุนไว้ที่บ้านเยอะๆเนี่ยนะ อาจจะทำให้เขารู้สึกปลอดภัยก็เป็นไปได้ค่ะนะคะนี่คือ ผลนะคะจากการวิจัยนะจากการสำรวจนะคะของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งนะคะชื่อดังในลอนดอนนะคะจากเว็บไซต์หนึ่งนะคะของอังกฤษนะคะซึ่งเป็นเว็บไซต์ดังที่ได้กล่าวมานะคะนั่นคือเหตุผลหนึ่งนะจ๊ะว่าทำไมฝรั่งถึง นิยมนะคะบ้ากันซื้อกันตุนกันไว้เพียบนะคะแต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันไม่ใช่แค่กระดาษทิชชู่อย่างเดียวนะคะอย่างอื่นตามมาก็มีพวกพาสต้าแห้งอันนี้เราเข้าใจนะคะก็เหมือนคนไทยเราซื้อข้าวสารอาหารแห้งพาสต้าแห้งเนี่ยคือคุณมันสามารถเก็บได้นานนะคะสมมติว่าถ้าเกิดว่าเขาห้ามออกไปไหน2อาทิตย์อย่างเงี้ยคือคุณจะได้มีเสบียงอาหารได้เต็มบ้านแล้วคุณไม่ต้องออกไปไหนเก็บตัวอยู่ในบ้านนะคะข้างนอกเขาจะเป็นยังไงก็ช่างแต่ขอให้ฉันอยู่ในบ้านแล้วฉันปลอดภัยฉันมีของกินนะคะ ข้าวสารฉันเนี่ยฉันไม่ได้ตุนนะคะ <coughs> ก็ ส่วนใหญ่อะฉันจะไม่ค่อยกิน อาหารไทยทุกๆวันประมาณนั้นก็จะนานๆกินทีนะคะเพราะว่าฉันเป็นคนกินง่ายนะอย่างที่บางท่านบอกเห็นฉันกินแล้วเหมือนว่าคนกินง่ายนั่นคือฉันกินง่ายจริงๆค่ะอาหารไทยสำหรับฉันอะ ต่อให้ไม่มีอาหารไทยฉันก็อยู่ได้ค่ะนะคะแล้วฉันก็ พาสต้าก็มีถุงสองถุงแค่นั้นแหละค่ะนะคะแต่ถ้าเกิดว่ามันอดจริงๆอ่ะฉันก็ไม่ต้องกลัวเพราะว่าบ้านพ่อเชฟทอมเนี่ยแม่พ่อปู่ย่าตายายญาติพี่น้องญาติโกโหติกาเขาเนี่ยอยู่ในละแวกใกล้ๆนะคะไม่ไกลขับรถ 20-30 นาทีถึงดังนั้นเนี่ยเราก็เลยไม่กลัวนะคะเพราะว่าบ้านพ่อบ้านญาติญาติเนี่ยเขาก็นะคะเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วแต่ของบ้านเราเนี่ยมันเป็นห้องเล็กๆนะคะดังนั้นเนี่ยเราไม่สามารถที่จะซื้อข้าวซื้อของอะไรเยอะๆมาตุนไว้ได้นะคะเดี๋ยวมันจะกลายเป็น ห้องรูหนูซึ่งไม่มีพื้นที่ให้นอนนะคะดังนั้นพื้นที่ของเราเนี่ยมันมีจำกัดฉันเลยไม่สามารถที่จะซื้อของอะไรหลายๆอย่างมาตุนได้นะคะขอย้อนมาพูดกันถึงเรื่องของกระดาษเช็ดก้นกันต่อดีกว่านะคะท่านผู้ชมเคยคิดกันบ้างไหมคะว่าก่อนที่จะมีกระดาษทิชชู่เช็ดตูดเนี่ยนะมนุษย์เราใช้อะไรในการเช็ดตูดนะคะติ๊กตอกติ๊กตอกนะคะอีกระดาษเช็ดตูดเนี่ยนะมนุษย์เราเนี่ย เริ่มต้นใช้ขึ้นครั้งแรกนะคะที่ประเทศจีนนะคะน่าจะอยู่ในช่วงของราวๆของศตวรรษที่14นะคะ 14th century โดยจักรพรรดิของจีนค่ะนะคะกระดาษทิชชู่สมัยก่อนเนี่ยกระดาษเช็ดตูดเนี่ยเขาก็จะ มีเครื่องหอมด้วยนะคะฉีดเครื่องหอมให้หอมนุ่มนะคะเพื่อจักรพรรดินะจะได้ใช้เช็ดตูดได้อย่างสบายนะคะท่านผู้ชมค่ะนะแล้วคือถ้าไม่ใช่จักรพรรดิเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยตามพื้นที่ต่างๆเนี่ยเขาก็จะใช้นะคะสิ่งของอะไรก็ได้ตามธรรมชาติเนี่ยที่เขาหาได้เนี่ยนะใช้ในการชำระล้างอย่างบ้านเราเนี่ยไม่ต้องห่วงเมืองไทยเราเนี่ยเรามี น้ำนะคะทุกพื้นที่มีน้ำนะถ้าเกิดว่าบางพื้นที่คุณขี้คุณเยี่ยวแล้วมันไม่มีน้ำเขาก็อาจจะใช้ใบไม้แห้งนะคะแต่คุณรู้ไหมว่าสมัยก่อนเนี่ยชาวโรมันนะคะเขาใช้อะไรในการเช็ดตูดใช้ขนแกะแล้วก็น้ำกุหลาบค่ะนะคะในการเช็ดตูดในการชำระล้างตูดให้สะอาดนะคะสำหรับบางพื้นที่นะคะสมมติว่าถ้าเกิดว่ามันไม่มีน้ำเลยอ่ะโอเคถ้าบางพื้นที่ที่เขาอยู่เนี่ยนะมันมีน้ำเขาก็จะใช้น้ำนะคะล้างให้สะอาดแต่ถ้าเกิดว่าคนที่อยู่อย่างพวกเอสกิโมอย่างเนี้ยนะ พวกเอสกิโมเนี่ยนะคะท่านผู้ชมเขาจะใช้หิมะนะคะในการเช็ดตูดค่ะ ในการล้างตูดให้สะอาดแปลกเหมือนกันนะไม่ใช่แค่หิมะอย่างเดียวนะคะมอสเอสกิโมก็ใช้ค่ะโอ้ยเขียวอย่างนี้เขียวมันไม่ติดตูดเหรอ โอ้โหสุดยอดค่ะนะคะแล้วคุณรู้ไหมว่า ชาวกรีกเนี่ยใช้อะไรชาวกรีกมีการใช้ดินเหนียวค่ะเครค่ะเช็ดตูดอู้นึกไม่ออกว่าดินเหนียวแล้วถ้ามันกลังอยู่ที่ตูดเนี่ยมันจะเป็นยังไงพวกไวกิ้งเนี่ยนะคะเขาก็จะใช้ขนแกะเฮ้ยคุณแล้วเชื่อไหมว่าไอ้ประเทศที่เป็นทาสแต่สมัยก่อนไอ้พวกที่เป็นทาสนะทำฟาร์มยาสูบทำฟาร์มข้าวโพดอะไรนู่นนี่นั่นเนี่ยเขาก็ใช้เปลือกข้าวโพดไอ้หญ้าแห้งอะไรพวกนี้เนี่ยนะคะเช็ดตูดค่ะใบกัญชงเนี่ยนะคะคือคุณรู้ไหมก็เคยถูกใช้มาเช็ดตูดนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคือท่านผู้ชมค่ะนะคะ การที่จะใช้อะไรเช็ดตูดก็แล้วแต่จริงๆแล้วอ่ะคือ ขึ้นอยู่กับสถานที่ที่คุณอยู่ด้วยขึ้นอยู่กับว่าเหตุการณ์นั้นคุณอยู่ณจุดไหนนะคะอะไรก็แล้วแต่ที่คุณไขว่คว้าได้คนเรามันจะขี้อ่ะมันไม่มีสิทธิ์ที่จะมาเลือกนะฉันจะต้องอั้นไว้สักนะคะ10 วัน 20 วันแล้วเดี๋ยวกูค่อยไปขี้ในเมืองที่มันเป็นศรีวิไลนะคะสมัยก่อนเนี่ยคือเวลาใครปวดขี้สมมติว่าคุณขี้อยู่ในป่าคุณก็จะอาจจะเอาตูดถูกับหญ้าแห้งนะคะแต่ว่า เนาะบางคนเนี่ยคุณสมัยก่อนเนี่ยนอกจากนั้นเนี่ยที่ฉันได้อ่านเนี่ยนะคะเขาก็มีการใช้เปลือกหอยนะคะไอ้ที่มันไม่ใช่เปลือกหอยแหลมๆนะคะไอ้ตรงมนของเปลือกหอยอ่ะที่มันเป็นเปลือกหอยมนนะคะถูตูดถูถูถูไปให้สะอาดก็มีค่ะนะคะเนาะสุดท้ายแล้วเนี่ยนะคะการเช็ดตูดเนี่ยนะ จริงๆแล้วสำหรับฉันมันไม่ได้สำคัญเลยนะคะ ขอให้มีน้ำนะสำหรับเราขอให้มีน้ำให้สะอาดแค่นั้นดิฉันก็มีความสุขแล้วค่ะใช้น้ำล้างให้สะอาดสบู่ขอให้มีแค่นั้นดิฉันก็โอเคแล้วนะ happy แล้วกับการขี้แบบสบายๆนะคะอย่างเงี้ย Body Shop เนี่ยนะล้างมือด้วยอาจจะล้างตูดได้ด้วยนะคะอันนี้หอมนะคะจะได้รู้สึกว่าเฮ้ยมันสะอาดนะเคยเหมือนกันนะคะตอนแรกๆตอนที่มาอยู่อังกฤษแรกๆอ่ะคือมันไม่ถนัดนะคะกับการใช้ทิชชู่เช็ดตูดเนี่ยนะคะแต่ว่าพออยู่ๆไปเนี่ยคือคุณในเมื่อมันไม่มีน้ำมันก็ คืออากาศมันหนาวอะเช็ดตูดเราก็ต้องใช้ทิชชู่เช็ดค่ะนะทุกอย่างอะคนเรามันสามารถปรับแปลงมันสามารถ adapt ได้เองนะคะมนุษย์เราเนี่ยความฉลาดของมนุษย์อย่างหนึ่งเนี่ยนะคือมนุษย์เราสามารถ ปรับตัวเองได้ทุกๆสถานการณ์นะคะ